สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเอโตโต้คาร์นะคะ เอขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่อลิซาเบธนะคะ ซึ่งวันนี้ขออนุญาตมาทำการสัมภาษณ์คุณนิชานะคะ ว่ามาดูรถที่โตโต้คาร์ความรู้สึกเป็นไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะพี่นิชา
ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะมาดูรถ
โอเคเลยค่ะ
ค่ะ
จ้า มาดู มาดูรถรีโว
โตโยต้ารีโว่เนาะ
อ่า
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างการจัดไฟแนนซ์อะไรยุ่งยากไหมคะ
ประทับใจเลยค่ะโอเคทำงานรวดเร็วค่ะดีค่ะ
ประทับใจ ค่ะ แล้ววันนี้พี่มารับรถเนาะ
ใช่
อยากให้พี่ พูดความในใจหน่อยว่าความรู้สึกครั้งแรกที่มาเจอด้วยบรรยากาศและอะไรหลายอย่างโตโต้คาร์มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอเคเลยค่ะบริการดีแล้วก็บรรยากาศในร้านโอเคเลย ชอบประทับใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะขออนุญาตเป็นตัวแทนพี่อลิซาเบธนะคะว่าวันนี้พี่อลิซาเบธจะเป็น โตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่าเนาะเอ๊ะขออนุญาตนับ1 2 3นะคะถ้าใช่ยังไงพี่กดไลค์ให้หน่อยนะคะ
โอเคค่ะ
ขออนุญาตค่ะมานับกันเลยนะคะ1 2 3ค่ะ ค่ะ